สวัสดีครับ วันนี้ช่องวิถีคนสุรินทร์มาอยู่ที่ บ้านโคกพระน้องเพื่อนตำบลนาดี วันนี้พาเพื่อนๆชมวิวรอบทางเนาะบรรยากาศการเลี้ยงวัวช่วงหน้าฝน วัว ไม่เยอะหรอกเพื่อนประมาณ4ตัวเนาะ นี่ ยังไม่ค่อยได้เกี่ยวข้าว ทุ่งนาก็ยังไม่ค่อยมีที่ว่างก็เลยเลี้ยงริมทางก่อนตรงนี้หญ้าเยอะมากเลยเป็นสวนริมทางเนาะ วิวก็สวยต้นไม้เยอะเพื่อนนี่ ร่มรื่นมากตรงนี้ วัวเดินกินหญ้าตอนเช้าริมทางเนาะ เป็นบรรยากาศ ช่วงปลายเดือนตุลาคมเนาะวันนี้เป็นวันที่29ตุลาคม มาเลี้ยงวัวริมทางชาวบ้านเลี้ยงวัวริมทางเนาะในสวน รถก็วิ่งไปวิ่งมาเพื่อนนี่ถนนเล็กๆเนาะแถวชนบท เล็กมากถนนตรงนี้ รถก็อาจจะวิ่งเร็วนิดหนึ่ง ไม่มีรถเลยตรงนี้เนาะ นานๆจะมีรถมาคันหนึ่งรถก็เลยวิ่งเร็ว วัวก็ยืนกินหญ้าริมถนนแบบนี้เนาะ อยู่ห่างๆกันนิดหนึ่ง มีรถไปรถมาอยู่แต่นานๆจะมาหนึ่งคันเนาะ ก็เลยขับได้เร็ว เป็นถนนผ่านหมู่บ้านนะเพื่อน ถนนผ่านหมู่บ้านแบบนี้เนาะ เลี้ยงวัว ไปไหนเนาะเจ้าของวัวไปเกี่ยวหญ้าหรือเปล่า น่าจะไปหาเกี่ยวหญ้าเนาะ ให้วัวกินหญ้าตรงนี้ก่อน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตรงนี้นิดหนึ่งเนาะก่อนเราจะกลับบังเอิญผ่านมาพอดี แถวชนบทของจังหวัดสุรินทร์เราเนาะ นี่โอ้ ต้นไม้เยอะมากเลยเพื่อนตรงนี้ เป็นหมู่บ้านที่ติดกับทุ่งนาเนาะ เป็นหมู่บ้านติดกับทุ่งนาเลยตรงนี้ต้นไม้ก็จะเยอะด้วยริมทางเนาะ อากาศไม่ร้อนเลยเพื่อนต้นไม้เยอะ วัวก็เดินกินหญ้ารอบๆทางแบบนี้แหละ นี่ เจ้าของบ้านก็บ้านหลังไม่ใหญ่เพื่อนเป็นบ้านเล็กๆเนาะ เป็นบ้านไม้ ชั้นเดียวเล็กๆอยู่ตรงนู้นเนาะ มีแต่ต้นไม้ปกคลุมหมดเลยมองไปไม่ค่อยเห็นบ้าน มองไปก็ไม่ค่อยเห็นบ้านเนาะ ต้นไม้จะเยอะมากต้นใหญ่ๆเลย เลี้ยงวัวเนาะชาวบ้านที่นี่ทำนาแล้วก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะ ช่วงนี้ก็เริ่มเกี่ยวข้าวแล้วข้าวเริ่มสุกแล้วแต่ว่า ยังไม่มีที่ปล่อยเนาะ ก็เลยต้องเลี้ยงยังไม่มีที่ปล่อยไปเลี้ยงไกลก็เลยเลี้ยงตรงนี้ก่อน เลี้ยงใกล้ๆทางก่อน อันนั้นเป็นกล้องวงจรปิดหรือเปล่าอยู่หน้าบ้านโอ้โหทันสมัย แบบโซลาร์เซลล์หรือเปล่านุ่นอยู่ติดกับหลักตรงนั้น เราถ่ายตั้งนานเพิ่งเห็น โอ้โห เป็นบ้านป่าเพื่อนแต่ว่ามีกล้องวงจรปิด อยู่ติดกับหลัก ตรงนู้นมองไปเห็นน่าจะใช้แผงโซลาร์เซลล์เนาะ กล้องแบบโซลาร์เซลล์เนาะกล้องวงจรปิดเล็กๆ เลี้ยงวัวแต่ โหบ้านอยู่ในป่ารอบๆทางแต่ว่ามีกล้องอีกทันสมัยจังเลย ทุกวันนี้ <laughs> เราถ่ายตั้งนานเราลืมดูกล้องเพื่อนมีกล้องอยู่ตรงนู้น ตรงหลักตรงกลางใกล้ๆกับวัวเพื่อนมองไปเห็น เพื่อสังเกตเดี๋ยวเราจะทำสัญลักษณ์ให้เวลาเราลงคลิปเนาะ มองไปเห็น โอ้ไม่ธรรมดาเพื่อน เราอยู่บ้าน ติดถนนลาดยางแท้ๆเรายังไม่มีกล้องเลย <laughs> คนเลี้ยงวัวใส่กล้องวงจรปิดด้วย นี่ ป้องกันคนมาขโมยหรือเปล่า ริมทางเนาะ ตรงนี้มีแต่ป่าเลย เป็นบ้านป่าบ้านทุ่งนาบ้านป่าริมทางเพื่อนเลี้ยงวัวเนาะ ทุกวันนี้เริ่มเจริญแล้วเริ่มทันสมัยแล้วเนาะมีกล้องมีอะไร เราก็ มีโอกาสผ่านมาตรงนี้เลยเก็บบรรยากาศให้เพื่อนได้ชมกันนิดนึง เขตชนบทของจังหวัดสุรินทร์เนาะ ช่วงเช้าๆ